เผ็ดต้มยำไข่สามฟองจุกๆแล้วก็หมูสับเนาะ เนี่ยฝนตกนะแล้วก็หิวๆเนี่ยฝนตกทั้งวันเลย สวัสดีค่ะวันนี้จะมาชวนกินมาม่าต้มยำแบบไทยรสแซ่บนะคะอันนี้ไปดูแบบ YouTube ของมาวินมาแบบเห็นเขากินน่ากินมากแบบต้มยำเพราะว่าฝนตกฝนตกก็ต้องอยากกินมาม่าเนาะแต่วันนี้ไม่ใช่มาม่าเกาหลี เพราะว่าอันนี้อยากกินเผ็ดๆต้มยำไข่สามฟองจุกๆแล้วก็หมูสับเนาะแล้วก็ใส่ตะไคร้ซอยไปแล้วตอนต้มแต่ว่าอันนี้ก็ใส่พริกเพิ่มเนาะแล้วก็มะนาวมาม่าต้มยำหมูสับนะคะเปรี้ยวๆนะคะเผ็ดๆเพราะว่าอันนี้ใช้มาม่าบิ๊กแพ็คหนึ่งห่อปลากระป๋องสองป๋องแต่ว่าไม่เอาน้ำนะเอาแต่เนื้อแล้วก็หมูสับนะคะประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมสับนะแล้วก็เอาไปผสมผสมเครื่องหมดเลยเครื่องเครื่องต้มยำมีตะไคร้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ซอยพริกแล้วก็ใส่มะนาวมะนาวนี่ใส่ประมาณสามลูกเพิ่มเข้าไปอีกเนาะแล้วก็ที่บ้านมีคั่วถั่วไว้ตอนทำก๋วยเตี๋ยวแกงก็ใส่ไปอีก นะคะ ใส่ไปอีกค่ะจุกๆเนาะแล้วก็พริกเมื่อกี้คลิกใส่พริกใส่พริกป่นเข้าไปอีกค่ะพริกป่นคั่วเองค่ะเผ็ด ชิมก่อนเพราะว่าบางทีเดี๋ยวกลัวจะไม่ไหวเนาะ ส่วนตัวจะไม่ไม่ชอบกินไข่ดิบก็เลยอยากได้ไข่สุกบ้างนะคะตีไข่หนึ่งฟองให้มันให้มันน้ำข้นๆอย่างเงี้ยหนึ่งฟองแล้วก็ที่เป็นยังเป็นลูกๆเนาะอีกสองฟองวันนี้ก็กินไข่สามฟองเลยนะคะเนี่ยตอนแรกจะเอาสองห่อไม่ไหวนะคะกินคนเดียว อ่ะมาดู ยั่วๆค่ะยั่วๆเดี๋ยวชิมก่อนเนาะ มะนาวสามลูกเลยค่ะ อืม เปรี้ยว เผ็ด อืม เป็นแบบ ใช่เลยอะ ต้มยำไทยเลยอะ แต่ว่าเส้นของเส้นมาม่าไทยอะมันจะไม่เหมือนเส้นเกาหลีเนาะมันจะเป็นเส้นเล็กๆแต่นี่เส้นคือเอาไปลวกน้ำก่อนเนาะ ไม่ได้ใช้น้ำลงที่ลวกของมาม่าต้มเนาะเพราะกลัวมันจะเค็ม อืม ปลากระป๋องค่ะ ส่วนตัวก็ชอบนะตัวเนื้อปลากระป๋องอะ เปื่อยเลยค่ะ เนี่ยฝนตกนะแล้วก็หิวๆเนี่ยฝนตกทั้งวันเลย หมูสับซื้อสันในมาบดเองนะ ไม่ชอบเอาหมูแบบที่เขาบดสำเร็จอะ ไม่ค่อยชอบหมูสไตล์แบบหมูบะช่อเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่จริงๆมันก็ต้องใช้ผสมมันบ้างเนาะส่วนตัวบางส่วนตัวดันดันไม่ชอบตรงนั้นแต่จริงๆส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นหมูบะช่อ ให้มีความมันหน่อยๆ น้ำเนี่ยบอกเลย เปรี้ยวสะใจเลย ดูค่ะหมูนะ แล้วก็สไลด์ใส่ไปอีก อืม พริก ใช้เท้ายอง อันนี้เป็นเมนูเขาเรียกว่าเมนูง่ายๆเนาะเป็นเมนูเด็กหอเนาะ อยากกินอะไรก็ใส่เข้าไป จริงๆมาม่าเนี่ย จริงๆแบบใส่มีอะไรก็ใส่เข้าไปนะ มีไส้กรอกใครชอบไส้กรอกก็ใส่ไส้กรอกมีชีส เต้าหู้ปลาเอ้ยเต้าหู้ไข่เนาะใส่ได้หมดกุ้ง เข้มข้นมาก ลองทำดูนะ ก็คือ ถ้าใครขี้เกียจลวกน้ำทิ้งก็เอามาม่านี่แหละต้มลงไปเลย แต่ว่า เวลาปรุงใช่ไหมเราก็พอต้มลงไปแต่เส้นหนักกว่าเราจะรอหมูสุกกว่าจะรอจะรออะไรอย่างอื่นสุกหรือปรุงรสอ่ะเส้นมันจะอืดไงก็เลยแนะนำว่าให้ลวกเส้นแล้วก็วางพักไว้ในถ้วยก่อนเนาะ อืมแล้วก็ ค่อยมาต้มหมูแบบปรุงหมูอ่ะเอาหมูใส่ใช่ไหมหมูสับกุ้งอะไรที่เรามีอ่ะให้น้ำเดือดก่อนนะแล้วค่อยใส่เนื้อสัตว์ไม่งั้นมันจะคาวแล้วก็ให้น้ำมันอ่าแล้วก็คลุกๆยีๆใส่ไข่ลงไปตีหนึ่งฟองใส่เครื่องปรุงใส่มะนาวใส่พริกอันดับแรกเลยพอน้ำเดือดใส่ตะไคร้ขิงข่าตะไคร้ชอบอะไรเงี้ยใส่ลงไปเลย นะแล้วก็ใส่เครื่องมาม่า ปลาป๋อง ปลาป๋องเราเทน้ำออกนะ เพราะกลัวมันเค็ม เอาแต่เนื้อ แล้วก็หรือบางคนเนี่ยไข่จะไม่ใส่ก็ได้ทำเป็นไข่ยางมะตูมแบบไข่ต้มอ่ะแยกต่างหากเป็นเหมือนไข่ออนเซ็นนะคะ ไข่ออนเซ็นเซเว่นก็ได้เนาะ ซื้อมาแล้วก็ตอกใส่แบบแบบต้มยำอ่ะ ใส่ไปเลยค่ะจุกๆแต่ถ้าใครไม่ซื้อนะวิธีการทำไข่ลวกออนเซ็นนะแนะนำเปิดเอ่อ ต้มน้ำเดือดจัดนะให้เดือดจัดพอเสร็จแล้วก็เอาไข่ในอุณหภูมิห้องปกตินะไม่ใช่ไข่ที่แช่ตู้เย็นนะ แช่ไปเจ็ดนาที ได้กินเลย แล้วก็เป็นน็อกน้ำเย็นเนาะ ไข่หมูเยอะมากเกือบครึ่งโลอะ มันจุกไปเลยบอกเลย กินไปกินมาก็เริ่มเผ็ดเนาะ พอใส่พริกซอยเยอะมากแล้วก็ใส่พริกป่นด้วย เริ่มเผ็ดละเดี๋ยวขอกินน้ำหน่อย ชาค่ะ เนี่ยข้างนอกฝนตกแล้วนะ แล้วเวลาแบบฝนตกเนี่ยมันฟินเข้าใจไหมแบบในการกินมาม่าเนี่ย ตอนนี้เครื่องเยอะมาก เนื้อมาม่าเริ่มหมดละ วันนี้ที่บ้านทำหม้อใหญ่เลย หม้อหนึ่งเห็นไหม ทำต้มไชเท้ากระดูกหมูค่ะ ให้ที่บ้านสำหรับคนอื่นที่กินแบบเชงเชง เขาไม่สามารถกินแบบเราได้นะคะ เขาต้องกินแบบเชงเชงค่ะ อร่อยมาก ซื้อติดบ้านไว้นะ ปลาป๋อง ปลากระป๋องอ่ะ มีใครชอบยี่ห้อไหนมั่ง ส่วนตัวจริงๆก็ชอบอายำสุดเลยนะ แต่มันก็แพงกว่ายี่ห้ออื่น ชอบปลาที่เป็นปลาแมคเคอเรลอะค่ะ เนื้อมันจะแน่นแข็งกว่า แต่ถ้าปลาซาดีนอะเนื้อมันจะค่อนข้างเละ ไข่ ตอนนี้ร้อนปากไปหมดละ ไข่ เอาจริงอะเห็นเขากินอะ มาวินอะแบบ โหแบบ กินเผ็ด เผ็ดจัดมากแบบเราคนใต้นี่แบบ หืม สู้ฮกให้เลย แล้วว่ากินอะไรกินคำใหญ่นะมันดูน่ากิน กินทุกอย่างกินเป็นทุกอย่าง ส่วนตัวยังกินได้ไม่หลายอย่างนะแบบ เนื้อไม่ทานของสดอย่างเงี้ย มันไข่สามฟองค่ะ ที่เคี้ยวนานเนี่ยคืออะไรรู้ไหมพี่ปะ ตะไคร้ตะไคร้ซอยใส่เข้าไปสามต้น พยายามจะเลือกเปลือกนอกออกให้เยอะแล้วนะ เพราะว่าอยากได้อ่อนๆ แต่ก็ต้องเคี้ยวนานอยู่ดี เดี๋ยวอาทิตย์นี้ขายข้าวหมกแล้วนะคะ แล้วก็วันอังคารขายกุ้ยช่าย นะคะ เริ่มขายแล้ว อุดหนุนได้นะคะ ข้าวหมกเดี๋ยวจะรีวิวลองมาทานให้อ่าทานให้ดูนะคะ ว่าข้าวเนี่ยมันดียังไง บอกเลยสูตรนี้ไม่มีในกรุงเทพเนาะ ทำไม่เยอะ ทำไม่เยอะ ทำแบบโฮมเมด ทำที่บ้านอย่างเงี้ย ขายผ่านเฉพาะโรบินฮูดกับไลน์เนาะ สั่งผ่านไลน์แมนกับโรบินฮูดได้วันที่สิบสองนี้นะคะ สั่งได้เลยค่ะ ใครเป็นแฟนคลับต้องสั่งนะคะ บอกเลย ถ้ารู้วิธีการทำจะรู้เลยว่ากว่าจะได้มาเนี่ยไม่ง่ายนะคะ จะลืมรสชาติข้าวหมกที่เคยกินมานะคะ ลองดูลองดูนะคะ ลองเปิดใจบางคนแบบอาจจะแบบ อืม ทานยากกลิ่นเครื่องเทศมันมันไม่ใช่เป็นข้าวหมก แบบของคนอินเดียที่เป็นใช้ข้าวแบบ เม็ดยาวๆไม่ใช่นะ แล้วก็เครื่องแกงก็ไม่ได้กลิ่นแรงขนาดนั้น <coughs> ดูของเราก็ไม่ได้ใส่สีเนาะ ใช้ขมิ้น เดี๋ยวลองดู ลองสั่งไปชิมดูนะคะ มีขายเฉพาะใน ไลน์ แมน แล้วก็โรบินฮูดนะคะ สั่งได้เลย เริ่มขายตั้งแต่ตอนเที่ยงเป็นต้นอ่าสิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะคะ ถึงเย็น หรือหมดก่อนก็หมดเนาะ อืม เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วด้วย ก็คือ เป็นกล่องแบบฝาปิด กล่องใส เพราะว่า ช่วงนี้โควิดเนาะ เข้าใจเลยว่า แพ็กเกจจิ้งก็ต้องแบบปกปิดแน่นแน่นหนานิดนึง ถึงต้นทุนจะเพิ่มก็ก็ต้องเพื่อลูกค้าค่ะ ก็ต้องช่วยๆกันเนาะลองสั่งวันที่สิบสองลองสั่งไปทานดู วันนี้ขอทานก่อน พอแค่นี้ไว้เจอกัน คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย